ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ท่านอยู่กับเราร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีให้กันคู่เดียวนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสรุปกันเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับทางด้านของเชลซีวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเชลซีก็หล่นไปอยู่อันดับ สิบ กลางตารางครับแมนซิตี้ก็ยังมีลุ้นแชมป์อยู่ครับนัดนี้ต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะทำแต้มจี้ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ ในตารางก็สนุกสนานนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคู่เดียวเนี่ยมันแน่นอนครับคู่ใหญ่ด้วยนะครับทีมยักษ์ใหญ่เหมือนกันทั้งคู่นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปกันต่อเลยครับวันนี้ครับเชลซีนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยอุณหภูมิ สิบสอง องศาครับ เมฆครึ้มเลยนะครับ ทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยสื่อต่างประเทศให้เหนือกว่าเชลซีนะครับมาในวันนี้เนี่ยให้ชนะที่ สองศูนย์ นะครับที่เหลือเนี่ย ผลงานที่ผ่านมานะครับหกครั้งเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะคนละสามครั้งนะครับล่าสุดสองครั้งเป็นทางด้านของบ้านของแมนซิตี้ครับแมนซิตี้ชนะไป สองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เป็นแมนซิตี้ครับไปเยือนแล้วก็ชนะไปได้ หนึ่งศูนย์ ในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นเชลซีนะครับชนะได้ในการไปเยือนแล้วก็ก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีก ไปเยือนก็ชนะได้ สองหนึ่ง ครับแล้วก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใน เอฟ เอ คัพบ้านของเชลซีเชลซีชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็สูสีครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็สกอร์ส่วนมากเนี่ยเป็นสกอร์ต่ำนะครับมีสกอร์สูงอยู่นัดเดียวเท่านั้นการเดินทางก็จากแมนเชสเตอร์ครับมาที่ลอนดอน สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรครับตารางคะแนนครับทางด้านของแมนซิตี้อยู่อันดับสองนะครับห่างจากอาร์เซนอลอยู่แปดคะแนนแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดมีสามสิบหกคะแนนอยู่อันดับสองครับประตูได้เสียเนี่ยเยอะที่สุดในลีกนะครับยี่สิบแปดประตูทางด้านของ เชลซีครับอยู่อันดับสิบนะครับหล่นไปไกลเลยนะครับสิบหกนัดยี่สิบห้าคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกนะครับช่วงหลังก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนนะครับเชลซีเพิ่งเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะบอร์นมัธได้ในบ้าน สองศูนย์ แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งศูนย์ ครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยแหละครับในลีกคัพนะครับ สองศูนย์ แพ้อาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีก หนึ่งศูนย์ ชนะดินาโมซาเกร็บครับในแชมเปี้ยนส์ลีก สองหนึ่ง ทางด้านของแมนซิตี้บ้างครับ ผลงานยังไม่ถือกับเรียกได้ว่าดีมากนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับในช่วงหลังนะครับ ล่าสุดเสมอกับเอเวอร์ตันมา หนึ่งหนึ่ง โดยที่โดนเอเวอร์ตันไล่ตามตีเสมอในบ้านเลยนะครับก่อนหน้านั้นชนะลีดยูไนเต็ดในการไปเยือน สามหนึ่ง ชนะลิเวอร์พูลในลีกคัพในบ้านนะครับ สามสอง แพ้เบรนท์ฟอร์ดครับในพรีเมียร์ลีก สองหนึ่ง ชนะเชลซีในลีกคัพชนะฟูแล่ม สองหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็น่าสนใจครับทางด้านของฟอร์มของทั้งคู่เนี่ย ทางด้านของแมนซิตี้ก็ยังมีรอยรั่วอยู่นะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับทางด้านของเชลซีนะครับตัวผู้เล่นหลักยังไม่กลับมานะครับบางคนนะครับอย่างลูเตอร์ชีกนะครับเลสเจมรอเช็คความฟิตครับ กองเต้นะครับเมนดี้ผู้รักษาประตูตัวหลักนะครับชิเวลโบชานะครับ ยังต้องรอเช็คความฟิตอยู่ทางด้านของแมนซิตี้ครับมีทางด้านของลูเบนดิอาสนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับทางด้านของเชลซีก่อนนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับทางด้านของผู้รักษาประตูวันนี้ใช้บริการของเกป้านะครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของอาฟริโกเอต้าอยู่ทางด้านขวาครับคู่กลางเป็นคูลิบาลี่นะครับยืนคู่กับดิโกซินวาทางด้านซ้ายเป็นคูคูเรย่านะครับ แล้วก็คู่กลางครับเซนคู่กลางรับนะครับกองกลางนะครับเป็นซากาเลียนะครับยืนคู่กับโควาซิต เกมรุกมีทางด้านของพูลิสิตอยู่ทางด้านซ้ายนะครับวันนี้ก็ฟิตจัดลงสนามได้นะครับแล้วก็ทางด้านขวาเป็นจรวดความเร็วอย่างสเตอร์ลิงครับแล้วก็มีเมสันเมาส์ครับเป็น playmaker อยู่หน้าต่ำนะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างโอเบมายังนะครับ อยู่กันครบนะครับทางด้านของเกมรุกของเชลซีทางด้านของแมนซิตี้บ้างครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ฟอร์ ไนน์ เช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเอเดสันนะครับคู่กลางเป็นอาคานชียืนคู่กับสโตนทางด้านซ้ายเป็นคันไซโลนะครับทางด้านขวาเป็นคายวอลเกอร์ กลางเนี่ยมีทางด้านของโรดี้กุนดูกันแล้วก็เดอะบรอยนะครับยืนกันครบนะครับในแดนกลางแดนหน้าครับเกมรุกวันนี้ใช้โฟเดนมายืนเป็นทางด้านของฝั่งซ้ายทางด้านขวาเป็นเบอร์นาโดซินวานะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างฮาแลนด์น่าจะเน้นบอลเปิดเข้าไปแล้วก็ให้ฮาแลนด์จบสกอร์นะครับเป็น false nine หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นโฟเดนหรือซินวานะครับที่จะเบียด แทรกเข้าไปในกรอบเขตโทษจบสกอร์ได้นะครับทางด้านของ แมนซิตี้ในวันนี้นะครับ เทียบกันตัวต่อตัวแล้วเนี่ยทางด้านของแมนซิตี้ได้เปรียบกว่าครับแล้วก็ตัวพลิกเกมในทางด้านของตัวสำรองเนี่ยก็อยู่กันครบครับทางด้านของเชลซีไม่ค่อยมีทางเลือกมากมายเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงยังถือว่ายังพอทนครับแต่ทางด้านของตัวสำรองเนี่ยก็ยังไม่รู้ครับว่าใครจะลงมาเปลี่ยนเกมนะครับก็ต้องดูการแก้เกมนะครับว่าของทั้งคู่เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ ทางด้านของ ราคากันต่อครับ ก็ต้องมาดูกึนพอตเตอร์แหละครับ ผู้จัดการทีมของเชลซีนะครับ เจอกับทางด้านของเป๊ปกัวดิโอล่าราคาเปิดมาครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนนะครับ ราคาต่อมาเนี่ยค่อนข้างจะขาดนะครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกลบสิบก่อนที่จะไหลค่าน้ำไปที่ครึ่งควบลูกขาวนะครับค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงโมเมนตัมเนี่ยเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นะครับรวมถึงทางด้านของราคาหนึ่งต่อสองนะครับเชลซีเนี่ยขยับขึ้นนะครับจาก สี่จุดหนึ่ง เป็น สี่จุดเก้า นะครับบางเว็บไซต์ไปถึง ห้า เท่านะครับเสมอกันขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับ สามจุดเจ็ดห้า ขยับไปเป็น สามจุดเก้าห้า แล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้ครับขยับลงนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าเหลือ หนึ่งจุดหกสี่ เท่า หนึ่งจุดหก เท่า ทางด้านสกอร์สูงต่ำคู่นี้สองลูกครึ่งควบสามน้ำเต็มนะครับก็มุมมองที่สกอร์สูงอาจจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับที่เต็มที่ก็ สองศูนย์ นะครับ ก็น่าจะเป็นฝั่งแมนซิตี้แหละครับรับสามแต้มไปในวันนี้หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นประตูโทนนะครับก็รอเช็คข่าวก่อนเตะอีกทีนึงนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับ ราคานี้ตัวผู้เล่นนี้โมเมนตัมนี้ให้เอ็นเอียงไปทางด้านของแมนซิตี้ก่อนแล้วครับสำหรับคู่นี้ครับ ให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับน่าจะเก็บสามแต้ม ออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้ในวันนี้ครับ ครบเรียบร้อยครับวันนี้ครับหนึ่งคู่ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวิเคราะห์กันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่องทางของเราครับช่องทางของ YouTube Channel ของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางครับฝากไว้กันด้วยนะครับช่องทางของ ไลน์ แอดของเรานะครับมีทางด้านของทีเด็ดนะครับแล้วก็มีทางด้านของบทวิเคราะห์ลงให้กันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับร้อยหลานะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ